เอาแบบเมื่อวานดิ เอาแบบเมื่อวานสิ นะ มาแบบใหม่ใช่ไหม อุ้มอีกแล้วอุ้มอีกแล้วอุ้มอีกแล้ว วันนี้กินขาดเลยวะ
โอ้ไลฟ์สดเลย หมูอย่างงอแงนะออกกล้องออกทีวีนะเดี๋ยวภาพพจน์นะ จากสภาพเดี๋ยวหมดสภาพนะ ไอ้เขาไลฟ์สดอย่างงอแงนะ เขาออกทีวี เอาสีนี่มาแต้ม สีน้ำเงิน ทำไมไม่เอาสีขาว
สีขาวยังไงจ๊ะ
ถ้าสีขาวมันก็จะได้ตัดกันใช่ปะ
อ้าว อ้าวหนีจนได้วะ
จบเลย ไป นี่ จะบนก็บนไม่ได้ รอเลย พอดีเลยฮอตออกมาโดนสอง
นำ3-0แล้วนะ ผมนำ3-0แล้วนะ
สภาพ
ผมนี่นำ มันเหมือนแบบเมื่อวานแล้วเมื่อวานแย่
ต่อเลยเอาให้ตาย
ต่อยังไง
ไม่เดินหน้าไป
เดินหน้ากินสองลงโน่นเลยดิ
ดีไหม
ไม่ดี
อ้าวฮอตออกไม่ได้อีกเวรกรรม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยิ่งต่อยิ่งหมด มันจะเข้ามาสอง
กิน
มัดสองตัวไว้ทำไมด้วย
ยิ่งกินยิ่งหมด
ไก่หน้าไม่ทำ
เมื่อวานผม นำเขา เมื่อวานผม3 ตัวเขา2 ตัวเขากินหมด3 ตัวเดียวเลยผมแพ้เลยเมื่อวาน
เขากินผมไป2 วัน200 กว่าบาท
เมื่อวาน
200-300
ไป ประมาทไม่ได้ประมาทเสร็จเลยบอกให้
ตัวอะไรวะ กินเลยกินเลย
กินไม่ได้ ก็กินเลยเขาทำอะไรเลยเขาฆ่าฮอตเสร็จแพ้เลย
กิน กิน ไม่ได้อะ
เป็นบางวันบางฮอตบางวันอื้อไปหมดเลย
กินฮอตเลย
กินฮอตเลย ได้เหรอจ๊ะ
กินเลยคราวนี้ไม่ต้องฟังเสียง
กินนี่นะ
เลือกกินเลย เราข้ามเส้นไปแล้วไปเลย ยังไงก็ไม่อยู่ ดื้อว่ะ
เอ้าแพ้เลย
ไม่แพ้
นี่ไง
อ้าว ตายแล้วจะขาว
ข้ามเส้น
อะไรวะคนเชียร์ก็เชียร์จังเลยเชียร์ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย อะไรพี่ขาวอ่อยหรือเปล่าวะ ไม่ได้เอาไปมองไม่เห็น
อ่อยเขาอ่อยเขาอ่อย กินไปไหลกระดังของเขา
เองบอกว่า พี่ขาวเตรียมเข้าฝั่งนู้นเลย อยากเจอเก่งๆว่ะ
ไลฟ์สดนะ
สวัสดีแล้ว ใส่เข้าไปดิ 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 หมากนี้ไม่เข็ดใช่ไหม ไม่เข็ด ไม่เข็ดใช่ไหม ไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ด ฮอตไปอีกทีนึง
อะไรแพ้แล้วเหรอ
แพ้ที่ไหนพี่ เอานี้ดิ อยู่ทำไมอ่ะ
ปวดเอวปวดหลังปวดเอวไปหมดเลยมาวิ่งตอนเช้า
จบแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ไป
อ้าวให้กินฟรีเหรอ
เออ
ก็ดีดิ
ว่าให้กินฟรีทำไมล่ะ ทำไมพี่หนีมาดิ
เออ หมากอ่อนต้องให้กินฟรี
โอ้ตายเลย
ไปไหนไม่ได้อีก อ้าวสวัสดี
เฮ้ย
เออให้กินฟรีทำไมเนี่ยอาจารย์
กินฟรีก็ออกไม่ได้
กินฟรีทำไมตาเล็กเขาก็ยังงงอยู่
เขานึกว่าจะหนี
มาสูสีกันอยู่
เขานึกว่าจะหนีฮอตออกไง
เออก็ได้เสมอ
อ่ะ เสมอหรือแพ้เลยเหมือนพี่
ก็หนีมานี่ดิพี่
นี่มาก็ปิดเลย
แพ้เลยตะกี้ มันมองไม่เห็นเนาะเหมือนเมื่อวานนั่นแหละ เอออย่างนี้โล่งหน่อยไหม คุ้มไหม คุ้มไหม
ไม่เข็ดเหรอมางี้
เอ้า ขึ้นกี่ตัวเลย
ล็อกไว้ก่อน
ได้
ทำอะไร หมากไทเยอะนี่ เท่ากันใช่ป่ะ เท่ากันอยู่
โอ้ มาผมแพ้แล้ว
เข้านี่เขาเข้ากันอยู่บาทตาย นี่
กินสามอ่ะ
ที่สามยังไง โอ้โห เก่งเกิน อ้าวอย่างนี้ก็ใส่แนวดิ เออ ได้กินฟรีไปแล้วตัวหนึ่งกลัวอะไร ไปดิ
ไม่ได้เรื่องเลย
ไปดิ
เฮ้ย
วันนี้ก็เบรกไว้
เอ้าให้กินฟรีทำไมอ่ะ
<laughs>
แม่ถาม
เออ
ไม่เป็นมงคลเลย
เออกินฟรีทำไม
ไงกินเขากินฟรีทำไมวะ
ไม่ใช่ดูผิด
เออเขาหลังไม่ต้องพูด
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยไหวเนี่ย
เมื่อวานเป็นไงเมื่อวาน
เมื่อวานเขากินผมไป200ก็บอก อ้าว อ้าวไม่มีใครช่วยแกแล้วนะตาภาพ
ตั้งมาที่ไหน ให้รู้เดี๋ยวไปช่วยว่าจะไปช่วยกุ้ง ตั้งไหนล่ะกินอีกแล้วเล่นสองคนอีกแล้วเนี่ย ไปแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไล่เขาคอกไว้
มาขึ้นซึ้งแล้วใช่ไหม
พี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ทำอะไร
ต่อเลยนะครับ กินเลยครับ อ๋อชนะแล้วพี่ภาพ
นะปออิน
ชนะแล้ว
ง่ายยังไง
ไม่คือไม่
ไปฮอตเลย ต่อถ้าต่อแล้วก็เบียดทางนี้ เขาจะมานี่เขาจะมายิงสองเราไปดิ แล้วก็ตลบหลังไปดิ ตลบหลังไปดิยาวใหญ่
ก็ไม่ได้ครับ
ทำไมเขาไม่ได้ เฮ้ยเขาลอยเขาลอย วันลอยกระทง <laughs> ลอยเลยจ้า
ไปดิครับต้องฮอตอีกตัวหนึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้า เขาจะโยนให้กินสองไง เขาจะโยนให้กินสองเขาจะวิ่งว่าว
ฮอตอย่างเดียวไม่สนใจ
ก็ได้เหมือนกันว่าว 3-2เข้าจะบอกว่า
ก็ชนะแล้ว
อืม
เออ
บึ้ม เอาไปฮอต
วัดไหนอ่ะ
เออ
บึ้ม
ไหนมาทำไม
นี่ไง เออ จะปิดทางไหน ปิดซ้ายหรือปิดขวา เอาแพ้เลย ไปฮอตเลย
ได้ยังไงต้องสามตัว กินสองทางฮอตสอง
ทำไมเขากลับได้สามตัว
หมากอยู่ก้นบึ้ง
ตายแล้วเขาปรับสามตัว
มัน จะบ้า
ตัวเดียวกับสามตัวเนาะ
เลย เราก็หาเสมอ
เสมอไม่ได้มันอยู่ก้นบึ้ง
นี่ไง
ไปแล้วจ้า
เดี๋ยวดิ
เออเออใส่รถเลย
เอาไปส่งนี่มาสุดซอยพุ่นน่ะ
เออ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 
เล่นอีหยังก็แล้วกระเดีย
เออ
เขาไปแล้ว